อะไรนะคะ ป้ากลับมาจะยกบริษัทให้หนูเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับเมืองไทยเดี๋ยวนี้เลย โอเคค่ะ ฉันเห็นในละครคุณธรรม ที่ประธานบริษัทปลอมตัวเป็นพนักงาน ฉันจะลองดูบ้างดีกว่า เนี่ยเหรอ บริษัทที่ป้ากับมายกให้ฉัน ดูสิ จะมีหนอนไหม
อุ๊ฟ ขอโทษด้วยนะ พอดีว่ากระพลาดไปหน่อยอะ ฝากเก็บด้วยนะคะ คุณป้าแม่บ้าน
ค่ะ
อ้อ แล้วก็ ฝากชงกาแฟให้หน่อยนะ ใส่น้ำตาล1 กรัม มองอะไรยะ ฉันสั่งให้ไปชงก็ไปชงสิ
ทำไมไม่ไปทำเองล่ะคะ
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ ฉันสั่งก็คือสั่งไปสิ อ๋อเฮ้ย นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
ขอโทษค่ะ
อีนี่แกเอาผ้าอะไรมาเช็ดให้ฉันเนี่ย อีสกปรกอะแค่ทำเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้แกก็ลาออกไปซะ
เดี๋ยวถ้าความจริงเปิดเผยเมื่อไหร่นะ ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรก
เฮ้ย นี่ แกรู้ไหมว่าของชิ้นนี้มันราคาเท่าไหร่ ถ้ามันพังขึ้นมา แกจะชดใช้ไหวไหมฮะ
ของชิ้นนี้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ฉันรับผิดชอบเองได้
นี่ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาชดใช้ แกรู้ไหมว่าของชิ้นเนี้ยมันราคา50 ล้าน แถมยังมีชิ้นเดียวในโลกด้วย ต่อให้แกจะเกิดอีกกี่ร้อยชาติ แกก็ไม่มีปัญญาชดใช้ไหวหรอก
นี่คุณ มันจะเกินไปแล้วนะ ดูสิว่ามันไม่เสียหายอะไรเลยอะ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ เป็นแค่แม่บ้าน แกก็ไม่มีสิทธิ์เถียงฉัน
นี่เธอ
นี่เสียงดังอะไรไปถึงข้างบนนะคะ
หัวหน้าคะ ก็นางแม่บ้านคนนี้นะสิคะ เกือบทำของท่านประธานพังค่ะ
เกต
หัวหน้ารู้จักด้วยเหรอคะ
อ๋อ คนเคยรู้จักอะเดี๋ยวนี้ตกอับจนมาเป็นแม่บ้านแล้วเหรอ
นี่เธอ
นี่อย่ามาชี้หน้าฉันนะฉันจะสั่งตัดเงินเดือนเธอให้หมดเลยแล้วก็กลับไปทำงานของตัวเองได้ละลูกท่านประธานจะมาละ ทำงานไป
นี่เธอทำอะไรของเธอฮะ
ก็ฉันถูพื้นอยู่ เธอไม่เห็นหรือไง
ฉันหมายความว่าเธอถูพื้นยังไง พื้นเปียกขนาดนี้ ถ้าฉันล้มขึ้นมา เธอจะรับผิดชอบไหวไหม
ก็ฉันถูพื้นไม่เป็นนี่
เป็นแม่บ้านแต่ถูพื้นไม่เป็น ในชีวิตนี้เธอทำอะไรเป็นบ้างคะ นอกจากเถียงฉันเนี่ย
นี่เธอ ไม่ไหวแล้วเว้ย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันไม่สนหรอกนะว่าเธอจะเป็นใคร เธอก็แค่แม่บ้านชั้นต่ำ อย่าคิดสะเอะเป็นลูกท่านประธานหน่อยเลย มันเชยจ้ะ บทละครคุณธรรมแบบนั้น ไม่มีใครเล่นกันหรอกเนาะ
นี่เธอชักจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เธอไม่แหกตาดูบ้างเหรอ ว่านามสกุลของฉันกับท่านประธานอะเหมือนกันหรือเปล่า
นี่มุกใหม่เหรอจ๊ะ คนมีเป็นล้านคน โอกาสที่นามสกุลจะซ้ำกัน มันก็มีเยอะเนาะ ตื่นค่ะ
นี่
นี่พวกเธอเสียงดังอะไรกันอีกแล้วฮะ
หัวหน้าคะ ก็แม่บ้านคนนี้นะสิคะ ถูพื้นยังไงก็ไม่รู้ ทำฉันเกือบล้มเนี่ย
แล้วนี่เธอขอโทษแอร์เขาหรือยัง ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เธอจะรับผิดชอบไหวไหม
นี่พวกเธอชักจะเหิมเกริมแล้วนะ ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรหาเลขาของฉัน มาไล่พวกเธอออกให้หมดเลย
อย่างเธอเนี่ยนะ จะมาไล่พวกฉันออกอะ ฝันไปหรือเปล่าจ๊ะ
ได้
โทรหาใครดีนะ
อุ๊ย จะเป็นลูกท่านประธานกี่โมงเหรอจ๊ะ
นี่เธอ
ฉันไล่เธอออก ได้ยินไหมเนี่ย ฉันไล่เธอออก ออกไป ไปสิ
เฮ้ย ทำไมฉันเข้ารถไม่ได้เนี่ย จะทำยังไงดีเนี่ย
นี่ เข้าไปในบริษัทได้แล้ว เข้าไปในบริษัทได้แล้ว
ก็เธอไล่ให้ฉันออกมาข้างนอกเองอะ
แล้วเธอจะเล่นอีกนานไหมไอ้บทลูกประธานบริษัทปลอมตัวเป็นพนักงานเนี่ย คนเขารู้กันทั้งบริษัทแล้ว ฮัลโหลค่ะท่านประธาน ทำไมเกรซมาสมัครเป็นแม่บ้านนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
หัวหน้าคะ เราทำแบบนี้จะไม่โดนไล่ออกเหรอคะ
ไม่หรอก ก็ท่านประธานบอกให้เล่นตามน้ำไปก่อนอะ แต่ว่าเธอก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะ ฮัลโหลค่ะท่านประธาน เกรซออกไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่า ต่อให้เธอจะปลอมตัวเป็นพนักงาน หรือปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะเนี่ยคนเขาก็รู้ว่าเธอเป็นลูกประธาน
รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
รู้ตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะว่าท่านประธานแจ้งมาแล้วว่าเธอจะเข้ามาฉันก็งงว่าเธอเข้ามาสมัครแม่บ้านทำไมอ่ะฉันก็เลยโทรบอกท่านประธาน ท่านก็เลยบอกว่าให้เล่นตามน้ำไปก่อน
นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
ฉันเปล่า นี่เธอดูละครคุณธรรมเยอะไปปะถึงเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เธอคิดว่าชีวิตจริงกับละครเหมือนกันเนาะ แล้วเธอคิดว่ายามเนี่ยเขาจะเป็นประธานบริษัทเหรอ ชีวิตเขาดูว่างเนาะ ถ้าชีวิตว่างขนาดนั้นเนี่ยเอาเวลาไปบริหารบริษัทดีกว่าไหมดีกว่ามาเล่นอะไรไร้สาระแบบเธอเนี่ย แล้วทีนี้เธอรู้ยังอะ ว่าการเป็นพนักงานไม่ใช่เรื่องง่าย
ฉันเข้าใจแล้ว
เข้าใจก็เข้าไปข้างในได้แล้ว เธอสกปรกมากอะ เข้าไป
ก็เธอเป็นเพื่อนฉันนี่
ไม่เป็นเข้าไปไม่เข้าฉันเข้า
เฮ้ยมากอดหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องตามเข้ามา
มากอดหน่อยแล้ว